สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ไปประชุมกลับมาแล้วจ้า ไปประชุมกลับมา มายังไวเลยพี่น้องเอ๋ยเพราะว่านัดกับน้องอีกคนหนึ่ง น้องพักสิบเอ็ดโมง ก็เลยพากันมาถ่ายคลิปเพิ่งถ่ายคลิปแล้ววังหันพี่น้อง ถ่ายคลิปแล้วน้องแล่นฟ้าวเข้าโรงงาน อ้อมกับฟ้าวเปลี่ยนเสื้อผ้าเก็บข้าวเก็บของพี่น้องเอ๋ยนี่คือการฮัก การเป็นครีเอเตอร์ของเฮาเนาะจ้าเพื่อนๆเอ๋ย บ่คิดว่าเฮาจะอ่ามีอุปสรรคอีหยังก็แล้วแต่เนาะมาสู้ๆกันไปพี่น้อง ไปประชุมมาประชุมอสมประจำเดือนพี่น้องก็อยู่บ่ไกลดอก อยู่กลางหมู่บ้านนี่อ้อมก็ ไปไปแบตโทรศัพท์เบิดบัดที่นี่ อืมถ่ายได้น้อยเดียว พอดีน้องโทรมาว่าสิบเอ็ดโมงน้องจะออกมาหา ก็เลยฟ้าวกลับมาบ้าน กลับมาบ้านก็เลยได้มาชาร์จ ชาร์จโทรศัพท์ไว้ ชาร์จโทรศัพท์ เพื่อที่จะต้องถ่ายคลิปตอนที่น้องออกมาหา เออ นี่พี่น้องการที่เฮาเป็นครีเอเตอร์ งานที่เฮาฮัก งานที่เฮาอ่าพึงปรารถนา อย่าปล่อยให้หลุดมือพี่น้องเอ๋ยมาสู้ไปนำกัน เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน อย่าฟ้าวท้อเด้อจ้า ถ้าผู้ใดท้อ หันมาเบิงเจ๊อ้อม อย่าไปท้อพี่น้อง ลงไปเรื่อยๆเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆ เก้าคลิปสิบคลิปสี่คลิปห้าคลิปดำดันคลิปหนึ่งก็สร้าง อดทนเอา เพราะว่าเฮาการันตีบ่ได้ว่าคลิปใดที่ เอ ไอ จะดันเฮาเด้อจ้าเพื่อนๆเอ๋ยแต่ตอนนี้อ้อมก็รู้สึกว่า เริ่มโอเคขึ้นเนาะในระดับหนึ่ง แต่ก็ อยากจะบอกให้ทุกคนว่าให้สู้ไปนำกัน พี่น้อง อย่าไปคิดว่าโอ๊ยคลิปแบบนี้บ่ลงดอก เอ ไอ คือสิบ่ดัน อย่าไปการันตี คลิปใดที่เฮาคิดว่า เป็นไปบ่ได้คลิปนั้นอาจจะไปไกลกว่าหมู่ก็ได้พี่น้อง อืมคลิปใดคิดว่าดีๆอุ้ยม่วนมักแท้ๆคลิปนี้ อาจจะ มีเพื่อนเข้าถึงการเข้าถึงน้อยเนาะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสเฮ็ดคลิปเฮ็ดลงไปเรื่อยๆพี่น้องสี่คลิปห้าคลิปดันคลิปหนึ่งก็ชะสร้างมันสี่คลิปห้าคลิปลงไปมื้อนี้บ่ดัน มื้ออื่นอาจจะโดนดันก็ได้ อย่าไปคิดหยังหลายพี่น้องสู้ๆไปนำกัน มาเป็นกำลังใจให้กัน ชาวครีเอเตอร์ของเฮา นี่คือการที่เฮาอ่าสร้าง รายได้จาก Facebook เนาะจ้าเพื่อนๆเฮาอย่าไปหวังอีหยังมากมายบ่แม่นว่าเฮาลงไปห้าคลิปแล้ว เอ ไอ จะดันเฮาเบิดทั้งห้าคลิป ลงไปสิบคลิปต้องดันทั้งสิบคลิป มันเป็นไปบ่ได้พี่น้อง เฮา อย่าไปคาดหวังจนปานนั้นเฮาอย่าไปสนใจตรงหันลงไปเรื่อยๆพี่น้อง พอเฮาเข้าไปเบิ่งยอดวิวของเฮาแล้วเฮาจั่งค่อยจะรู้ บ่แม่นว่าลงไปแล้วอ่าไปเบิ่งโลดเด้เฮาก็ทิ้งช่วงไปแน่พี่น้องว่า เอ ไอ เพิ่นมักในลักษณะใดเฮาก็เฮ็ดในลักษณะนั้นพี่น้องเป็นหยังเจ๊อ้อมกับน้องๆน้องแพรอ่ากับพี่ไม้เป็นหยังจั่งค่อยพากันเฮ็ดอ่าตีลังกาล้มลุกคลุกคลานเฮ็ดกันเฮ็ดหยังเพื่ออิหยังบอกตรงพี่น้องเพื่อเงินแม่นพี่น้องเอ๋ยเนาะการที่เฮาสร้างรายได้เฮาจะมานอนอยู่ซื่อๆบ่มีผู้ใดมาให้เงินเฮาเฮายิ่งผ่านการสร้างรายได้เฮายิ่งเฮ็ดงานหนักกว่าเก่าสู้ๆไปเด้อทุกๆคนลงไปเลยคลิปอย่าไปคาดหวังหลายว่าคลิปนี้ต้องเป็นคลิปดังคลิปนี้ต้องเป็นคลิปปังอย่าไปคาดหวังหลายคลิปที่เฮาบ่คาดหวังอาจจะดังก็ได้เนาะมาสู้ๆไปนำกันคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีจ้า